ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย จัดการศึกษาที่มีหลักปรัชญาคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ สถานศึกษาพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบห้า คนประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน สอง คน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวอาภาพร มะลิซ้อน ตำแหน่งครู สอง นางมยุรี ชาญภูผา ตำแหน่งครู พนักงานราชการ ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สาม คน หนึ่ง นางสุขสมรัตนอุดม สอง นางพรมะเสนะ สาม นางสุทวินจันทแสน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวน สิบห้า คน หนึ่ง นายวิทยาศรีสุไล ครูสกรระดับตำบลเกษตรวิสัย สอง นางอัศราพรประสาน ครูสกรระดับตำบลสิงห์โคก และนางมณีสิทธิสาร ครูสกรระดับตำบลสิงห์โคก นายจักรินทร์ ลาดศิลา ครูสกรระดับตำบลหนองแวง นางสาวจารุวรรณแท่นปทุม ครูสกรระดับตำบลโนนสว่าง และนางสาวภัทรยาบุญอรัญ ครูสกรระดับตำบลโนนสว่าง นางมนวิสาจินดาโชติ ครูสกรระดับตำบลน้ำอ้อม นางวิทยาดาสิทธิสาร ครูสกรระดับตำบลดงครั่งน้อย และนางสาวจริยาพันโพคา ครูสกรระดับตำบลดงครั่งน้อย นางสาวชนิดาพานบใหม่ ครูสกรระดับตำบลกูกาสิงห์ นายชนัทพงษ์นามชนะ ครูสกรระดับตำบลกำแพง นายอุนสาลางาม ครูสกรระดับตำบลทุ่งทอง และนายประวิทย์อินทโล ครูสกรระดับตำบลทุ่งทอง นายทัศพลพละพันธ์ ครูสกรระดับตำบลดงครั่งใหญ่ นางรำไพมณีแสง ครูสกรระดับตำบลบ้านฝาง ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนสามคน นายทองศูนย์นนอ่อน นายธีรพัฒน์อัคคพงศ์ นางสาวภัทรพรมณีแสง ครูผู้สอนคนพิการจำนวนหนึ่งคน ว่าที่ร้อยตรีวัฒนาใจกล้า และบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการจำนวนหนึ่งคน นางสาวกฤษยาจำปาทอง บุคลากรสกรระดับอำเภอเกษตรวิสัย มีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการส่งเสริมการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัย การทำงานครอบคลุมทั้งสามด้าน คือ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้ที่ต้องการโอกาสในการศึกษามีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนาตนเองและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สอง การศึกษาต่อเนื่อง เราสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านการจัดการศึกษาและการอบรมที่ต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและความรู้ในด้านต่างๆ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้ประชาชนสามารถเรียนรู้และพัฒนาความรู้ได้ตามความสนใจและความต้องการของตนเอง ในฐานะผู้ให้บริการด้านการศึกษา เราพร้อมที่จะมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพของทุกคน และสร้างสรรค์โอกาสทางการศึกษาให้กับทุกท่าน เพื่อให้สังคมของเรามีความก้าวหน้าและยั่งยืน สกรระดับอำเภอเกษตรวิสัยจะมุ่งมั่นพัฒนางาน การจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย งานตามนโยบายและจุดเน้น ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน ผู้รับบริการ และประชาชน มุ่งสร้างความรู้ทักษะให้เกิดต่อชุมชน สังคม และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกษตรวิสัย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ